ต่อไปอาจจะเอา anti heal แล้วไปอัพ
มันมีล้างปะ มันไม่มีล้างอ่ะนะ
ไม่มีไม่มีล้างเรานะอาจจะได้เปรียบ
อาจจะใช่ไหม
อาจจะไม่รู้อะยิง
โอ้โห ด่านนี้ปิง เดี๋ยวละโอ้โอ้ ซ้ายขวาเลยสัก
ไอ้เหี้ย กูฮิวไอโยอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย คือมันจะฮิวมึงเป็นหลักใช่ไหมกูจะได้
โน
คือ
130อีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะ
กูไม่ได้ตามฮิวแบ็กตอนแรกมันเข้ามา
โน
มันอยู่กับมึง ฮิวแบ็กงั้นน่ะเพราะว่าถ้ามันจะเลือกฮิวมึงอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็นอย่างนั้น
มันอยู่ซ้ายเรานะ
ทั้งที่กูจะคอย anti heal แล้วก็แบบ
แต่มันตายเอา
แบ็คทางซ้ายริปเปอร์แบ็คทางซ้าย
ริปเปอร์นี่ริปเปอร์อีไปแล้วอีไปแล้ว
ตู้จดหมายนี่บางคลิปหายเลย ก
โอ้โหวะ
็ มันขี่อยู่ข้างหลังเอ้ยอ้อมมาได้ง่ายๆเลย ห่วยเอ้ย
เออ
คือแม่งกวนตีนที่หายอะ จังหวะที่กูแบบคอยฮิวแบ็กอย่างงี้ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ตามไปฮิวมึงอะ
เออโอ้โหติหมดเลยที่ไหน
ปล่อยแม่ง
เนี่ยมึงไปข้างหน้าดิไอสัตว์มึงอย่าไปข้างหน้านะไอสัตว์ไอจังไรไอ้เหี้ย
วาร์ปหนีไปข้างหลัง เออ
ห่วย เอาสักตัวหนึ่งมึงจะเลือกฮิวใครเป็นหลักไอ้เหี้ย เนี่ยไปอีกแล้วที่อย่างเงี้ยไปข้างหน้าอีกแล้วไอสัตว์ เฮ้ยแม็กกี้อยู่นี่ เกือบไอ้เหี้ย
ไปยัง
ตายแล้วตายแล้วไฟมันตาย
โอ้ยไอสัตว์มึงจะถอยไปไหนล่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไป ไปสวยสวยสวยอยู่ด้วยตายอยู่ด้วยตาย
หลับแล้วเบอร์ซี่
มาสิเออสวย เอ้ย
แม็กกี้เอ้ยริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์โอ้ยโลโอ้โห
โอ้ ไม่นะขอให้โอ้40ชิบหายละ
แม่งเล่นกวนตีนชิบหาย หรืออยู่หน้าหรืออยู่หลังไอ้เหี้ย
บินสูงให้เขายิงตายอีกเฮ้ย
โอ้เฮียเอ้ย
อ๋อแตกกู
ตายกันทีละคนทีละคนเลยไอ้ เหี้ย
แม่ง
โอ้ฝั่งนี้ยังดีแทงมันจนกว่าไหม อ่าริปเปอร์เรารวยกว่า
เอ้ย
มันจะวิ่งไป โอ้ยครึ่งหลอด ริปเปอร์
เมื่อกี้อยู่ขวาเรานะแบ็ค แทงมาหลับอยู่ข้างหลังโยมเข้าไปลึกเกินกูมุมมันอับ
โน
มันไอ้เหี้ยแทงมันอยู่ติดอยู่เนี่ย
คือริปเปอร์แม่งไม่ได้ทำ damage
เลยมันไปไหนไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มายิงแทงอ่ะเนี่ยมีมึงเข้าไปคนเดียวอ่ะ เออ
ปวดหัวเลย
แล้วจูโน่ไม่ฮิวมันอ่ะมันอยู่หลังกูอ่ะไอ้เหี้ยมัน เออ โอ้โห โดนพร้อมกันล่วงเลย ยิงเอาฟัน
โอ้
เออเหี้ย
โอ้400อะไรวะเฮ้ย
คือมันไม่ยิงอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะมันมาเล่นใกล้แท้ๆยิงมันดิไอ้เหี้ย โอ้โห skill ไอ้เหี้ยนั่นครึ่งหลอด
กูจีแต่แทงมาเลยนะเว้ย
เออมึงยิงอ่ะมึงยิงมันดิไอ้เหี้ยใส่โล่มึงก็ยิงแทงอ่ะแค่นั้นอ่ะ ไอ้เหี้ย
ข้างหลัง
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ ยแม่ง ห่วยเสียพอย ไอ้เหี้ย ทำไมมีโล่ซาเลมมึงไม่วาร์ปเข้าไปกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยล่อดิ แม่ง
แต่ว่าตาย
อ้า จะกลัวเหี้ยอะไรวะ มันต้องเล่นหน้ามึงนะเว้ยไม่ใช่มาเล่นอยู่ข้างหลังมึงไอ้เหี้ย
ไปแล้วนะไปที่พอยแล้วนะ
โอ้โห
เอาหัวเดียว
ตายห่าแล้วไอ้เหี้ย หลับเออโอ้โหกูจะร่วงไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะกูจะแตก
มาที่หนึ่งเออ สวย เอ้ย ไม่มีใครยิงนะที่ไว้
มึงโอ้ว้าไปไอ้เหี้ยไปเล่นหน้าหน้าหน่อยดึงความสนใจให้พวกกูหน่อยไอ้เหี้ย มันกระจุกกับพวกกูมันก็ว้าไปดิไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างบน อยู่โน่จะตายอยู่โน่จะตาย สวย มันทุบจูโน่ หนึ่ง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  สวย
ริปเปอร์หลับ
ตื่นแล้วตื่นแล้วสวย สวยเออ สัตว์ โหริปเปอร์เหี้ยเอ้ยแมปแคบๆสัตว์
แม่งเหี้ยมาก ไอ้เหี้ยน่ะเห็นป่ะบางจังหวะแบ็คเมื่อกี้มึงเห็นป่ะไปแบบไปบินโง่ๆทำเหี้ยอะไรอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้อ่ะ แม่ง มันจะทำ damage อ่ะไอ้
5,000 5,000
มันจะทำ
สัตว์
แล้วมันจะทำเลยไหม
ไม่ support จูโน่อ่ะมันชอบเอาหน้าไปล้ำอ่ะ
อ๋อ ฝ่ายขี้ขวาไงไม่ล็อกเพื่อนล็อกศัตรู
คืออยู่ๆ บางทีมันก็แบบเดี๋ยวก็ฮิวเดี๋ยวก็ไม่ฮิวอ่ะไอ้เหี้ย
ยังดีนะไอ้จูโน่ฝั่งหนูก็ชอบเอาหน้ามายื่นให้ยิง โอ้เชิต เงินมากกว่านิดนึง
กูไม่ได้เดินขึ้นนะกูจะเดินข้างล่าง
อยู่หลังไอโยนะ แม็กโอ้ริปเปอร์โอ้โห
โอ
เหี้ย
้
แม็กตาย
สองนัดตายเลยไอ้เหี้ย
ที่
เว้ย
สวย
สวย
ยืดให้ยืดให้
สวยหมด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  เออสวย
damage
ยิงแรงยิบหายสองนัดไอ้
1,000
อืม
เหี้ย
เป๊ะ
ใกล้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 ๆสองทีล่วงมันเผลอๆทีเดียวอ่ะ
แล้วไม่ยิงมึงก่อนเลยไอ้เหี้ยมันเดินมายิงกูเมื่อกี้
ใช่กูเห็นแล้วมันหลายคนไง ริปเปอร์อ้อมอ้อมหลัง
ยิงไม่ได้มันไม่โผล่
อีไปแล้วอีไปแล้วอีไปแล้วอีแล้ว
โอ้โห เฮ้ยจูโน่เกือบตาย
ริปเปอร์หนึ่งริปเปอร์หนึ่งริปเปอร์หนึ่งนี่มั้ง
ยิงโดน
เปลี่ยนแม็กแป๊บนึง
มันกระชากกูเข้าไป
แม็กคีอยู่ขวา
โดนไฟเผาไปแล้ว
งั้นโยข้างหลังมึงข้างหลังมึงโยแม็กคีอยู่ในรูนั้นน่ะ
ไฟเผาตายไฟเผาตาย
ได้อยู่ได้อยู่
เออ shotgun ไฟเผาก็ดีเหมือนกันดีกว่า
สวย
มุมไหนไม่ดีโย
Reaper จะตาย
อ้าว ไม่เข้า point
วาไปแล้ว
อ๋อกู warp ไปข้างนอก point เว้ยโชคดีไปกูเห็น warp ไปแล้วนะริปเปอร์ warp ไปไหนก็ไม่รู้
เออวาไปข้างหลังกู
ว่ามา
โอ้ยสองนัดล่วงเลยมันโดนหัวกูนัดหนึ่งระยะกลางๆมันไม่ใกล้ขนาดนั้นนะไอ้เหี้ยมันแปะปุ๊บครึ่งหลอดยิงนัดหนึ่งล่วงเลย
ต้องดูมันเล่นสายอะไรโอ้โห ไม่แปลกมึงดู damage มัน
ใส่ อาวุธเหรอ
ไหนวะ
30% น่ะ
อืมใส่ยิง
ใช่ทั้งที่ Reaper กู damage ตั้ง40เลยนะเมื่อกี้50เลย
เหี้ยไหม
เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยแต่ damage สึกน้อย
ไม่ประโยชน์เลย <laughs> เขา
เหี้ยจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เลือดแม่งมากกว่าต้อง200
มันจะง่าย
มีเสียงซ้ายน่าเป็น Reaper นะระวัง จะตายสองตัวแล้ว
ไม่ได้ตามไปตามไม่ได้ตามไปนะแบบมุมอยู่ๆแยกไปซ้ายอืม
จะตายจะตายเยอะ
เบอร์ซี่ตายเบอร์ซี่ตาย
Reaper จะตายขวามือ
อยู่เออไอ้เหี้ยมึงเล่นบุกกันไปกระแทงอ่ะไอ้เหี้ยมันจะมาล้วง
สวย
พยายามอย่าเดินเลี้ยวโค้งเข้าไปนะ คิวไม่ได้เลยเลี้ยวโค้งเข้าไป
ไม่มีโล่ให้มัน
ไอ้ Reaper warp มาแบ็ค แบ็คแบ็คแบ็คอยู่ปะข้างหลังแบ็ค
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้จูโน่ไม่สึกอยู่เป็นก่อนเกือบแล้วไง
ไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัส แป๊บนึงโอ้โห
โอ้ยโอ
กูเปลี่ยนแม็กอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
้
เออแม่งหวยจูโน่เหี้ย
นานมาก <laughs> นานมากพูดจริง
เออ คือมันไม่ได้ทำอะไรอ่ะกูเนี่ยคนที่โดนล้วงเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
Reaper
โลแล้วเมื่อกี้โลแล้ว
ไปอยู่
ไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ยเรโอกูยิงตาย นี่ขนาดกูล็อกเป้านะเนี่ย
ไอ้ขี่ซ้ายสุดระวัง
ตุ๋ยอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย น่าเบื่อมาก
อยากจะเอาตัวเองขึ้นไปบนนั้นจริง
ไม่มีที่โดดมันน่าจะทำที่โดด
Reaper ไป Reaper เออแหละลงมา
จูโน่ข้างหลังจูโน่ข้างหลัง จูโน่อยู่ข้างบนข้างหลังแบ็คบนหัวมึงข้างขวา ไอโยหลุดไอโยหลุดอ่าไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรกูยืนจี่มันเฉยๆ
อ๋อ
เข้า
โอ้จะบินทำเหี้ยอะไรวะ
กูยืนนิ่งๆจี่แทงเลยเฉยๆไม่หยุดเที่ยอะไร
นั่งยืนเฉยๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออกูยืนจี่อยู่เลย
ฝั่งนู้นแม่งได้บูทกันตั้ง 24% ห่างกันขนาดนั้นเชียว
<laughs>
โอ้ขนาดนั้น
โดนทีเดียว
โว้ยแม่งเป็นมุมต่ำ
โน่ตาย
ไม่แหลกวะ แปลก
แป๊บนึงนะถอยมานิดนึงตามไม่ทัน โอเคมาแล้ว
ผมมาสี่กับตาย
ไม่มีโล่ให้มัน
โอ้โหมันฟันแรงเกิน
โอ้กูบังให้นะ
เมื่อกี้ยิงเจ็บชิบหายเออ
แทงตาย
กูพยายามแล้วนะ
โอ้โอ้
ดูโน่ไปตัวเดียวอะตรงนั้นอะ
ตายตายตาย <laughs> มาบินทำทรงไอ้สัตว์คิ้วกูยิงไม่โดนอ่ะ
ไม่มึงอาจจะมันอาจจะคิดว่ามึงหมุนริปเปอร์แหละ
มันยิงไม่โดนเลยเพื่อนเก็บเต็มเต็มหัวกูเลย ช่วงเปลี่ยนแม็กครับวัดใจใช่ไหม
ไอ้ฝั่งนู้นแบบรับไฟกูไม่หยุดเลย
<laughs> นี่ยิงคิติคอล ไว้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 อันตีไม่ได้ไว้ไว้ กูจะตายกูจะตายแบ็คกูจะตาย
ตัวที่หนึ่ง ยืนตาย ไปแล้วโอ้ย
แหมเดิน
มาเว้ย สัตว์
เดินเดินทำทรงอันติ
กูเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ทำทรงกันติ
เย้ไอ้แบ็คเฟด โอ้
เล่นมารอบนี้กูฟรีสุดแล้วกูพูดเลย <laughs> ไอสัตว์
ซาเรียโซ original
มันแน่นอนอยู่แล้วน้อง
ดิจินอลมึงดูเนี่ย1,900กับ7,200อ่ะมึงกดแท็บดูดิ
มึงเห็น โดดยิง โดดยิง
ดูดิ
นี่โอ้
1,900กับ7,200อ่ะมึงคิดว่าไง